รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมใหญ่ศิระครับกับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100%เราจะเจอกันทุกๆวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวีกด 32 ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดนะครับภูเก็ตที่จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับกลุ่มเกษตรกรที่เขาทำในเรื่องของการประมงครับแล้วก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอีกด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับผมเราไปติดตามข่าวสารนะครับจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับในการเข้าไปฟื้นฟูสนับสนุน และก็พัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรกันก่อนครับ
องค์กร 12,000 องค์กรที่เข้าถึงเราแล้ว
ครับ
เขาขึ้นทะเบียนแล้วก็เข้าถึงแล้ว
อืม
ใน 12,000 เนี่ยที่สำนักฟื้นฟูที่พอเขาแยกให้เห็นว่า
ครับ
2,753 กู้ยืมนะ
อืม
ที่เหลืออีก 9,000 กว่าเนี่ยอุดหนุนนะในขณะที่บางองค์กรได้เงินอุดหนุนไปเขาก็สามารถขึ้นมายืนได้ก็มี
อืม อืม
2,700 กว่าเนี่ยกู้ยืมไป ที่ประสบความสำเร็จมายืนได้ก็มี
ครับ
ที่ มีปัญหาใช้คำว่าที่มีปัญหา
อืม
ครบ3 ปีปีที่4จะต้องผ่อนชำระในขณะที่ มีดอกเบี้ย1% และไม่มีดอกเบี้ยปรากฏว่า
อืม อืม
มีปัญหาเหตุที่มีปัญหาเนี่ยแน่นอนคือเกษตรกรเกษตรกรรมในอาชีพมันไม่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
ฝนแล้ง
อืม
ท่วมภัยพิบัติภาวะเศรษฐกิจทำเรื่องขอผ่อนผันยื่นสาขาแล้วมาที่สำนักงานเราก็ให้ผ่อนผันหลายร้อยโครงการนะ
ครับผม อืม ครับผม
ซึ่งผ่อนผัน3 ปี
อืม
ผ่อนไม่ได้เริ่มก็ปรับใหม่ปรับสัญญาใหม่โดยไม่มีเบี้ยปรับและไม่คิดค่าปรับ
อืม ครับ
อันนี้คือประเภทที่สำเร็จและประเภทไม่สำเร็จ
อืม
รวมถึง องค์กรที่เข้าถึงทั้ง 12,000 กว่าเนี่ย
อืม
คือเป้าหมายเราจะให้เข้าไปครบกระบวนการที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่า เรามีงบประมาณตั้งอยู่เนี่ยความต้องการจะขอโครงการจัดตัวเลขงบประมาณกลมๆกระจายไปที่จังหวัดแล้วให้องค์กรเสนอแผนตามวงเงินที่มีอยู่
ครับ
ซึ่งตัวนั้นมันไม่ใช่วิธีการทำงาน
อืม
ซึ่งผมก็มาทำที่เลขาธิการเนี่ยก็ให้นโยบายแต่ละสำนักว่าการทำงบประมาณมันต้องมีความต้องการ
ครับ
ที่พูดถึงเมื่อกี้
อืม
3,000 กว่าองค์กร
ครับ
ความต้องการหมื่นกว่า
อืม
คราวนี้เราให้มีการจัด แยกว่าองค์กรที่เสนอ
อืม
เงินไม่เกิน 500,000 เกิน 500,000 ไม่เกิน2
อืม
ล้าน เกิน 2 ล้าน
อืม
ขึ้นไปถึง10 ล้านก็มี
อืม
บางองค์กรเสนอไปถึง100 ล้านก็มี
อืม
แต่คำว่าความต้องการเนี่ยในการจัดเนี่ย
ครับ
มันก็มีกรอบของมันอยู่ว่าจะจัดให้ยังไง
ครับ
อย่างเช่นที่บอกว่าบางองค์กรเสนอถึง100
อืม
ล้านเนี่ยก็หมายความว่าสมมุติมีสมาชิกประมาณ300ต้องการกิจกรรมเพื่อที่จะ
ครับ
งบขอกู้ยืมเพื่อไปซื้อช่วงนี้วัวตกราคาเนาะ
ครับ
ในตอนที่ขึ้นราคาเนี่ยก็ประมาณ
อือฮึ
ตัวหนึ่ง50,000 ขอกู้เพื่อให้ครบกับสมาชิกทุกคน
ครับ
คนละ10 ตัวลองนึกดู
อืม อืม
คูณด้วย300 ก็คือ
ครับ
3,000 ตัว
อืม
3,000 คูณด้วย
ครับ
50,000 อันนี้แหละคือ มันก็เลยเป็นตัวเลขความต้องการแต่ในการจัดให้เนี่ย
ครับ
กองทุนเองต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม เพราะว่าบางองค์กรเนี่ยยังไม่ได้เริ่ม
อืม อืม
เรามีประสบการณ์ว่ามีหลายองค์กรที่ขอกู้
อืม
แล้วก็จัดให้พอจัดให้ปรากฏว่าสมาชิกทุกคนพอได้แล้วต่างคนต่างแยกย้ายกันเพราะความไม่เข้มแข็ง
อืม อืม ครับผม
เพราะตัวเรื่องของเงินเนี่ยมันเข้าไปทำลายระบบภายใต้ไม่เข้มแข็ง
อืม อืม
ยกตัวอย่างการ ปลูกพืชคือปลูกเผือก
อืม
เอาที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยเกษตรกรสมาชิก200 กว่าราย
อืม
ต้องการที่จะขอกู้งบประมาณเพิ่มพร้อมกัน50 ล้าน
ครับผม
พาณิชย์สมาชิก200 กว่ารายปรากฏว่าเราก็สามารถให้เงินสนับสนุนไปได้แค่ 500,000 พอเกษตรกรไปทำบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้มา 500,000 มันเป็นการคัดกรองสมาชิก
อืม อ๋อ
ที่ มีความเข้าใจจริงๆประสงค์ที่จะร่วมกิจกรรมจริงๆ
ครับผมอืม อือฮึ
แล้วก็เกษตรกรก็สะท้อนมาว่าเนี่ยถ้าได้มาเป็น10 ล้านเนี่ยพวกผมตายแน่เลยตายเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมเลยกลับกลายเป็นว่า
อืม การคัดกรองต่างๆ
พอ
ความพร้อมต่างๆ อาจจะยังไม่พร้อม
ใช่ พอได้เป็น 500,000ปั๊บ
มากอืมครับผม
ก็ให้ไปปรับเป็นแผน
อืม
ซึ่งสำนักคุณหมูก็ปรับเป็นแผนว่าโครงการปลูกเผือกเนี่ย
อืมอือฮึ ๆ
ที่ขอมา
ครับ
50 ล้านก็ปรับมาลดเหลือ10 ล้านแต่เป็นแผนว่าปีนี้ได้ไป
อืม
300,000 นะ
อืม ครับผม
ปีต่อไปเนี่ยที่จะขอมา67เนี่ยก็มีตัวเรื่องกรมว่าขอมาแค่2
อืม
ล้าน
ครับผมอืม
แล้วก็ที่เหลือก็ขอปี68 69ก็เลยเป็นการเสนองบประมาณโดยเอาความต้องการมาทำเป็นแผนงบประมาณ
อือฮึ ครับผม
ซึ่งเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 66 67 68ขณะนี้ผมให้สำนักฟื้นฟูเนี่ย
อืม ครับ
สำรวจแล้วก็ทำความต้องการ
อืม
อยู่ๆไม่ใช่เกษตรกรยื่นมาที่สำนักงานนะ
ครับ
ยื่นเข้าระบบการคัดกรองของสาขาจังหวัด
อืม
อนุกรรมการช่วยดูให้
ครับ
พอดูให้เสร็จปั๊บมาที่สำนักงานก็รวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้รับจัดสรรยอดเท่าไหร่เนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้เท่านั้น
อืม
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารจะมาร่วมพิจารณากระบวนการในทางงบประมาณในความต้องการเนี่ยเป็นความต้องการขององค์กรเกษตรกรจริง
ครับผม ครับ อืม
แต่สิ่งที่จะให้การสนับสนุน
ครับ
กู้ยืมอุดหนุนเนี่ยเป็นเรื่องนโยบายที่สำนักงานและคณะกรรมการบริหารจะต้องมากำกับพิจารณากลั่นกรอง
อืม
ความต้องการ 10,000 ล้าน ความต้องการ 3,000 กว่าองค์กรว่าจะคัดกรองยังไง
ครับผม <chuckles>
อันนี้ซึ่งสำนักฟื้นฟู
ใช่ว่าใครที่จะได้ไปบ้างครับ
เขาได้มีแผนของเขาอยู่ขึ้นมาเสนอขึ้นมาแล้วมีแผนที่จะจัด
อืมครับผม คัดกรองยังไง
คัดกรองสัมมนาชี้แจงเป็นรายพื้นที่รายกลุ่มจังหวัดด้วยซึ่งสำนักฟื้นฟูจะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดในการคัดกรององค์กรที่จะ
อืม อืม อืม
ขอให้การสนับสนุนการกู้ยืมภายใต้งบประมาณที่จะได้รับต่อไป
อืม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสนับสนุนครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เราจะนำข่าวสารแบบนี้นะครับมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆ สัปดาห์นะครับและในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับในเรื่องของการสนับสนุนและก็ฟื้นฟูอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับกลุ่มเกษตรกรนะครับ เราจะไปพบกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับที่มีส่วนช่วยนะครับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้กันก่อนนะครับผมและตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่อานัทเทศนอก หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดภูเก็ตแล้วครับ สวัสดีครับพี่อานัทครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากจะให้พี่อานัทนะครับพูดถึงการบริการนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับผม เกษตรกรจังหวัดภูเก็ตนะครับที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนฟื้นฟูนะครับก็หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
อืม หลายกลุ่มครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อยอดนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพนะครับซึ่งภายหลังจากโควิดมาเนี่ยนะครับเกษตรกรนะครับก็ได้
อืม ครับ อืม
รับความทุกข์ยากพื้นฐานของเกษตรกรเดิมเนี่ยในจังหวัดภูเก็ต ส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพด้านการประมงนะครับก็เรียกว่าประมงพื้นบ้าน
อืม ครับ
ซึ่งในกลุ่มของ เกษตรกรบ้านบางโรงนะครับที่ทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตได้ให้งบสนับสนุนเรื่องงบกู้ยืมนะครับเพื่อไปต่อยอด
ครับ อืม ครับ
นะครับอาชีพในชุมชนจะมี2กิจกรรมด้วยกันนะครับได้แก่การแปรรูปโลชั่นสับปะรดสับปะรดนี่ก็เป็นผลไม้หรือว่าเป็น
ครับ
GI ของจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
ที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมใครที่มาทานสับปะรดนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนี่ก็จะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
เป็นเอกลักษณ์ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะเป็นต่อยอดจาก
ครับ
ประมงเป็นการเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ
ครับ
ใช้ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ6เดือนก็จะเพิ่มมูลค่าสูงนะครับตอนนี้ราคาไม่ต่ำจาก350 บาท
อืม
นะครับต่อกิโลนะครับถ้าเป็นปลาตัวก็แยกเป็นปลาตัวนะครับปลาตัวนี่ก็
ครับ
ตัวไม่เกินกิโล2ขีด
อืม
นะครับก็ราคาอยู่ที่350 บาทไม่ต้องชั่งเลยนะครับ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเห็นการพัฒนานะครับในเรื่องของ
ใช่
อาชีพของเขานะครับแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันทำให้ได้ราคาได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับจากที่เราต้องได้รับ เงินที่จำนวนน้อยนะจากการขายปลาหรือไม่ก็อาจจะแจกญาติพี่น้องไปนะครับ
อืม ครับ อืม
เอามาเลี้ยงเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่ามันให้สูงขึ้นนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นการต่อยอด ทำประมงนะครับของเกษตรกรเหมือนกันครับ
อยากให้พี่อนัทนะครับฝากถึงคุณผู้ชมนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ชมรายการอยู่หน่อยครับผม
พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตนะครับคนใดที่สนใจนะครับที่จะเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตนะครับจะมีสำนักงานตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตมาติดต่อได้นะครับในวันเวลาราชการนะครับการเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะครับก็มีเอกสิทธิ์หลายอย่างที่ชาวบ้านจะได้รับนะครับนอกจากการฟื้นฟูอาชีพแล้วเนี่ย
ครับ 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 อืม อืม ครับ
มันก็จะมีเรื่องของการจัดการหนี้ด้วยนะครับ
อืมครับผม
ซึ่ง ในปีนี้นะครับทางกองทุนฟื้นฟูก็ได้ช่วยเหลือหนี้ของเกษตรกรหลายรายด้วยกันนะครับ
ครับอืม
ซึ่งเขาเรียกว่าการชำระหนี้แทน
ครับ
นะครับซึ่งก็ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผลพวงมาจาก โควิดเหมือนกันนะครับทำให้ไม่สามารถไปใช้หนี้ได้ตามกำหนดตามปกตินะครับ
อืม อืม ครับผม
จึงเกิดภาวะหนี้เสียเกิดการฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ
อืม ครับ
เพื่อรักษาที่ดินทำกินของเกษตรกรเนี่ยครับไม่ให้ ได้สูญเสียไปนะครับ
อืม
ทางกองทุนฟื้นฟูก็เขาเรียกไปชำระหนี้แทนให้นะครับและไปซื้อหนี้มาแล้วก็มาอยู่กองทุนฟื้นฟูนะครับก็ไม่มีดอกเบี้ย
อืมไปซื้อหนี้มาอย่างงี้นะครับอืม อืม
นะครับไม่มีค่าปรับ
ครับ
นะครับ โอนมาเท่าไหร่ก็จ่ายคืนกองทุนเท่านั้นภายในระยะเวลา
อืม
20 ปี
อ๋อก็ทำให้
นะครับให้เวลาค่อนข้างนานครับ
พี่น้องเกษตรกรก็จะได้มีต้นทุนในการทำมาหากินต่อไปได้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องดอกเบี้ยต่างๆนะครับผม
ใช่ครับผม
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่อานัทนะครับมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับกับการดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จังหวัดภูเก็ตของเราแบบนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่ประเสริฐนิลรักษาครับสมาชิกกลุ่มครับที่จะมาพูดคุยถึงการแปรรูปสับปะรดกันครับผมสวัสดีครับพี่ประเสริฐครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ข้างหลังผมเลยใช่ไหมครับนี่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับผม
ใช่ครับผมอ่าฮะ
ก็คือเป็นเรื่องของสับปะรด
สับปะรดภูเก็ตใช่ครับ
สับปะรดภูเก็ตด้วยที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของรสชาติ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าสับปะรดภูเก็ตเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเราได้เครื่องหมาย
อืม
GI คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งจะมีความแตกต่างกว่าที่อื่นทั้งรสชาติทั้งความหอม
ครับ อืม ครับ
หวานนะครับแกงในทานได้แล้วก็ขนาดไซส์ต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของสับปะรดภูเก็ตอยู่แล้วครับผม
ครับ อืม ครับตอนแรกก็เขาเรียกว่าก็มีของดีที่เป็นสับปะรดภูเก็ตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็มีการเขาเรียกว่าแปรรูปเป็นตัวบอดี้โลชั่นอย่างเงี้ยแหละครับเพราะอะไรเราถึงได้ไปแปรรูปแบบนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเป้าหมายอะครับเราก็อยากจะแปรรูปผลิตภัณฑ์สักหนึ่งอย่างที่จะเพื่อที่จะนำเป็นสินค้าให้กับชุมชนเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในชุมชนใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ อืม
จริงๆแล้วช่วงเวลานั้นเราก็ ยังขาดงบประมาณกันอยู่ในเรื่องของเพราะว่าจะทำสักอย่างอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีงบประมาณในการที่จะเข้ามา
อืม ครับ อา
support เข้ามาเป็นตัวต้นทุนในการทำนะครับ
อามีทุนใช่ไหมครับอืม
เราก็เลยโชคดีได้รับโอกาสนะครับจากกองทุนฟื้นฟูเข้ามา
อืม
support เรื่องเงินตรงนี้ในเรื่องของทำผลิตภัณฑ์ในเรื่องของแปรรูปสับปะรด
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่เราทำก็คือในเรื่องของ Product ที่ตอบสนองให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเราก็มีนักท่องเที่ยวที่เป็นทั้งคนไทยและก็ต่างชาติด้วยนะครับก็เลยทำในเรื่องของ
อืม ครับ
Product ที่เป็น ตัวนี้จะเป็นโลชั่นสับปะรดภูเก็ตนะครับซึ่ง
อืมครับผม
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ซื้อกลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับถ้าใช้ดีอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะมีการบอกต่อด้วยนะครับซึ่ง
ครับ อืม อืม
Product เหล่านี้ก็จะเป็นแปรรูปมาจากสับปะรดภูเก็ตโดยตรง
อืม ก็ถือว่าต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับมาจากการได้รับการสนับสนุนนะครับเงินจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเลย
ใช่ครับ ใช่
มาได้เขาเรียกแปรรูปมาเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับผมแล้วเป็นไงผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม ก็ถือว่าเป็นตอบรับดีมากๆนะครับบอกตรงว่านักท่องเที่ยวที่มา
อืม
ใช้หรือมาซื้อเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาซื้อซ้ำมีออเดอร์เพิ่มตอนนี้ก็สั่งไปหลายหลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ที่สงขลาแล้วก็ที่เชียงรายแล้วก็นอกจากโลชั่นสับปะรดแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ อืมครับ
สบู่สับปะรดนะครับซึ่งก็จะเป็น
ครับ อืม
product อีกตัวหนึ่งที่จะดูแลเรื่องของผิวพรรณ
อืม ครับ
นอกจากโลชั่นแล้วเรายังมีในเรื่องของผิวพรรณเรื่องของทำความสะอาดครับผม
อืม ครับก็มีการพัฒนาต่อยอดไปอีกนะครับผม
ใช่ครับตอนแรกก็
อืม
Product Packaging ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่เราก็พยายามพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
อืมครับผม อืม ครับ
เราก็ทำอย่างไรก็ให้มันสวยงามให้มันโดดเด่นให้มันสะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอที่เห็น
อืม เออ ตอนแรกๆก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ไม่ได้มีก็ลองแรกก็ลองทำแบบ
อืม ครับ
ลองทำดูกันก่อนว่า1สับปะรดเนี่ยสามารถจะแปรรูปได้ไหมนะครับแล้วก็ไปหาความรู้มาเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ อืม
หลักๆคือเราก็โชคดีที่ได้กองทุนฟื้นฟูที่เข้ามา
อืม
สนับสนุน support เงินตรงนี้เป็นเงินต้นทุนในการที่จะขับเคลื่อนแต่ด้วยตรงนี้ถ้าเราไม่มีต้นทุนไม่มีเงินทุนนะ
อืม ครับ อืม
ก็ไม่สามารถที่จะผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับนี่อันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับ
อืม ครับ
เงินอุดหนุนสำหรับกองทุนฟื้นฟูที่ให้เรามากู้ยืมได้โดยไม่มีดอกเบี้ย
ครับ โอ้โฮตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าหายากมากเนาะ เงินกู้ยืมที่มีดอกเบี้ยก็ผมมองว่ากองทุนฟื้นฟูก็เป็น
<laughs> ครับ
สำนักงานที่มีคุณค่ามากสำหรับเกษตรกรที่จะหาแหล่งเงินทุนนะครับครับ
อืม อืม ตอนนั้นเราได้รับเงินสนับสนุนมาเท่าไรครับจากกองทุนฟื้นฟูครับ
ก็ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูก็ประมาณ 600,000 บาท
อืมครับ
นะครับซึ่งในจำนวนนี้ก็แบ่งกันในกลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการแปรรูปเนี่ยครับกระจายกันไปในกลุ่ม
ครับ อืม
นะครับก็ผม คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่มีเงินทุนนะบอกตรงยิ่งช่วงโควิดก็จะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตเพราะว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม อาครับผม ครับ
พอมีนักท่องเที่ยวทุกอย่างมันก็แย่หมดนะครับเราก็พยายามที่จะทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นสินค้าขายกับนักท่องเที่ยว
อืม อืมอือฮึ
ซึ่งตอนนี้คุยกันหลายๆคนในกลุ่มก็ไม่มีเงินทุนบอกตรงๆนะครับแล้วก็เราโชคดีได้โอกาสได้ไปเจอนะครับทางเจ้าหน้าที่ของกองทุนฟื้นฟูในการประชุมระดับจังหวัดนะครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็นำเสนอจนมาถึงกระบวนการในเรื่องของการให้เงินกู้ยืมตรงนี้
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ อืม
นะครับขอบคุณตรงนี้ครับผมครับ
ครับผม เป็นไงครับตอนนี้ขายดีไหมครับ
ก็ขายดีครับคุณอยากรู้ไหมครับว่าก่อนหน้าที่เราจะได้การเรียกว่า
อืม ครับ
ปรับปรุงพัฒนานะครับได้รับเงินทุนมาเนี่ยเราขายแค่ราคาก้อนหนึ่งประมาณ50
อืมครับผม ครับ
บาท
อืม
ครับแต่ตอนนี้พอเราได้พัฒนา
ครับ อา
packaging อะไรให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นตอนนี้ราคา
ครับ
80 บาท
อ๋อ
ก็ถือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวโลชั่นก็เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เราก็จะขายขวดละ150
อา ครับ
บาทเอง
ครับ
แต่ตอนนี้พอเราพัฒนา packaging อะไรให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทำราคาได้ถึง250
อืม
บาทครับผม
โอ้ถือว่าเป็นการพอเราพัฒนาแบบนี้แล้วนะครับก็เป็นการสร้างมูลค่าได้มากยิ่งขึ้นอีกนะครับ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับผม
อา ครับ ดีมากๆเลยครับอย่างงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันดีกว่านะครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ingredient ในการที่จะทำในเรื่องของสบู่นะครับ
อืมส่วนผสมต่างๆนั่นเอง
หัว ใช่ใช่ครับหัวใจหลัก ก็คือตัวนี้เลยก็คือสารสกัดมาจากสับปะรดภูเก็ตที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ
อ้อ ครับผม
อันนี้วิธีการก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับต้องเอาสับปะรดภูเก็ตเนี่ยครับมาหั่นแล้วก็มาตากแดด
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะมีการสกัดสารด้วยการใช้แอลกอฮอล์เข้าไปผสมนิดนึง
อืมทำให้มันกลายเป็นน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับอืม
นะครับ น้ำแบบนี้นะครับอันนี้ประมาณ12ลูก
12ลูก
12 ลูกได้แค่นี้
โอ้โฮ
ถือว่าได้น้อยมากนะครับแต่ว่ามันจะเข้มข้นในเรื่องของคุณภาพของสารสกัดจากสับปะรด
ครับผม อืม อย่างงี้ถ้าประมาณนี้เราจริงๆเราได้เยอะไหมครับ
โอ้ได้เยอะครับหลักร้อย
อืมอ๋อหลักร้อยก้อนเลยนะครับผม
ก้อนนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของวิตามิน
ครับ
ที่จะเพิ่มเข้าไปให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะครับส่วนประกอบนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของก็มีการแต่งกลิ่นแต่งสีด้วย
อืม ครับ อืม
เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม
อาก็เรียกว่าให้
ด้วยส่วนหนึ่งใช่ครับ
ผู้บริโภคถูกใจ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกลีเซอรีนอันนี้คือส่วนประกอบหลักๆของการทำสบู่อยู่แล้ว
กลีเซอรีน อืม
นะครับผม
ทำให้เขาเป็นก้อนขึ้นมาได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับทุกกระบวนการเหล่านี้นะครับวิธีการก็คือนะครับเราก็ต้องเอากลีเซอรีนนี้ไปต้ม
ครับ
นะครับต้มแล้วก็คนให้ละลายนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของ
อืม
ตัวสารสกัดจากสับปะรด
ครับ
นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับเราทำมาเสร็จแล้วเนี่ยครับ
ครับ อานี่คือผสมให้มันเข้ากันเรียบร้อยนะครับผม
ผสมทุกกระบวนการทุกอย่างมาแล้วนะครับเราก็หยอดลงในเบ้าซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลเป็นแบบนะครับก็จะเป็น
นี่ ครับ
หน้าตาก็จะเป็น
อ๋อ
ลูกสับปะรด
ครับผมนี่
เพราะเราก็อยากจะมองให้เห็นว่านี่เป็น สบู่สับปะรดก็ลองต้องเป็นรูปสับปะรดเลย
อา ก็จะแบบให้ยิ่งคนต่างชาตินี่เข้าใจได้ง่ายขึ้นเลยเห็นปุ๊บรู้เลยว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นี่เป็นสบู่จากสับปะรดแน่นอนอะไรอย่างงี้นะครับ
ใช่ใช่ครับก็ไม่ยุ่งยากครับเราแก้เตรียมทุกอย่างแล้วเราก็หยอดลงไปใน
ครับผม อืม
บล็อกหรือโมเดลตรงนี้เอาไว้
ครับผม
นะครับ
แหมผมขอลองหยอดบ้างได้ไหมครับผม
วิธีการหยอด เชิญครับก็ต้องหยอดให้มันพอดีนะฮะไม่ต้องล้นนะครับ
ต้องมีวิธีเลยไหมครับ อ๋อ
ช้าๆครับโอเคดิ
เอาช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับอืม
อ่า ประมาณนั้นครับผมให้มันเต็มรูปเต็มเบ้านะฮะ
ครับ นี่ได้สบู่สับปะรดนะครับ
อ่า ครับผม
ฝีมือผมโอ้โฮเป็นไงแค่เทแค่นี้ถือว่าเป็นฝีมือผมเลยนะ
ใช่ครับ เราก็รอประมาณ20 นาทีเพื่อจะให้สบู่เนี่ยแห้งนะครับ
ครับ อาพอแห้งแบบเราก็สามารถแกะออกมาได้เลยไหมครับพี่ประเสริฐครับ
ใช่ใช่ใช่ครับคุณใหญ่ลองแกะได้เลยครับผม
อืมนี่แกะมาเลยอย่างงี้นะครับผม
อ่า อ่า
ก็จะได้รูปที่แบบว่าเป็น
เป็น
นี่มีรายละเอียดเป็นสับปะรดแบบนี้เลยนะครับผม
ครับก็จะมีลวดลายให้มันสวยงามนะครับผมก็จะเป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นสบู่สับปะรดแล้วก็กระบวนการต่อไปคือเข้าแพคเกจจิ้งเรามีถุงฟอกไว้ให้ด้วยเผื่อไว้ได้ฟอกผิวไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่สบู่เข้าไปตรงนี้
อืมครับผม ครับ อ๋อ ครับผม ก็มีรายละเอียดที่กล่องเรียบร้อยเลยนะครับผม
นะครับรายละเอียดเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อเพจ
อืม
Facebook อะไรต่างๆใช่ครับผม
แต่ว่ายังไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวในกลุ่มของเรานะครับก็จะมีในเรื่องของเลี้ยงปลาในกระชังด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยว
อีกหนึ่งกิจกรรม
อีกหนึ่งกิจกรรมครับงั้นผมอยากดูนะครับพาผมไปดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราลงทะเลกันใช่ครับเชิญครับผม
ไปครับผม สวัสดีครับพี่อดุลครับ
เอาสวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่อดุลครับประธานกลุ่มเกษตรกรบ้านบางโรงครับผมเรามาอยู่กันตรงนี้แล้วครับพี่อดุล
ครับผม
ผมอยากจะดูนะครับว่าการเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
แต่เดี๋ยวนี่เราจะลงเรือกันเลยนะครับนะเดี๋ยวก็พาไปที่ชมที่ชังนู่นกระชังกับผมครับผม
อ๋อกระชังอยู่ตรงนู้นเองนะครับผมต้องนั่งเรือไปก่อนนะครับผม
ใช่ครับผม ต้องนั่งเรือไปก่อนครับไอ้นี่เป็นชังของชาวบ้านทั้งนั้นครับผม
พี่ดุลครับการเลี้ยงปลานะครับของกลุ่มเกษตรกรบ้านบางโรงเนี่ยเราเลี้ยงปลาอะไรครับผม
ปลาเก๋าครับผมแล้วก็มีปลากระพงขาวปลากระพงแดงปลาส่วนใหญ่ในกระชังเนี่ยมันจะเป็นปลาจากในคลองแถวนี้ทั้งนั้นทีมงานเนี่ยก็หาปลามาเองด้วยแล้วก็ชาวบ้านมาขายด้วยตัว
อืม อืม
เล็กๆขนาดไซส์ประมาณข้อมือขายแล้วก็ได้ไม่กี่ตังค์แต่ผมก็เอามาเลี้ยง
อืม
วันนี้เมื่อก่อนผมจะมีอยู่ประมาณชังสองชัง
ครับ
แต่ตอนนี้คือว่าผมได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนฟื้นฟูเข้ามาดูแลและก็มาช่วยเงินมาสนับสนุน
อืม
และก็ได้ขยายขึ้นและก็ได้ซื้อปลาจากชาวบ้านเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ เขาเรียกว่าได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเราได้การสนับสนุนมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ครับ ครับผม ของกลุ่มเกษตรบ้านบางโรงนี้ได้มา 600,000 บาทแล้วก็มันมี2เคสก็คืออีกเคสหนึ่งก็คือว่าเลี้ยงปลาในกระชังอีกเคสหนึ่งก็ทำผลิตภัณฑ์สับปะรด
อืม ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงปลาเก๋าแล้วก็ต้องมีปลาหลายพันธุ์ด้วย
มีหลายพันธุ์ด้วยครับ
ในพื้นที่ของเรา
เป็นปลาพื้นถิ่นทั้งนั้นครับไม่นำเข้ามาจากนอกจังหวัดภูเก็ตครับผมเป็นปลาพื้นบ้านทั้งนั้น
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเป็นปลาเศรษฐกิจที่ฝรั่งและก็คนจีนเนี่ยเขาชอบกินกัน
อ๋อ
กองทุนฟูเข้ามาสนับสนุนคือต่อยอดธุรกิจให้มันกว้างขึ้น
อือฮึ
และก็ตอนนี้เรากำลังเชื่อมโยงไปคือกลายเป็นเกษตรท่องเที่ยว
อืม
และก็พาฝรั่งเข้ามา ชมกระชังและมาดูปลามาให้อาหารปลา แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มีรายได้ส่วนนั้นด้วย
โอ้ก็แบบว่านักท่องเที่ยวก็ได้มาชมกันถึงที่เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วสมาชิกในกลุ่มของเรามีกี่คนครับ
จริงๆแล้วสมาชิกกลุ่มเกษตรบ้านบางโรงนี้มี160กว่าคน
การรวมกลุ่มแล้วก็การทำกระชังปลาแบบนี้นะครับเราได้กำไรเยอะไหมครับ
ก็พออยู่ได้
จริงๆก่อนหน้านี้นะครับราคาของเรานี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนโควิดเนี่ยราคาปลาเก๋านี่อยู่ประมาณสัก104 105 แต่ตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปแล้วมันเป็นปลาตัว
อืม อืม
เขาเรียกว่าตัว7 ขีดถึงกิโลครึ่งเป็นปลาจาน
พอดีจาน
พอดีจานนะตัวหนึ่งก็310 บาท
อืม ซึ่ง
310 บาทคือผมส่งให้กับแม่ค้านะ
ครับผม
ไม่ใช่ส่งให้กับร้านอาหาร
เออ
พอไปถึงร้านอาหารแล้วก็ไปถึงคนบริโภคผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเท่าไหร่
แต่เรา
ผมก็ไม่ได้ใจเลย
ก็เรียกว่ามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมาเห็นอย่างนี้นะครับอยากจะเห็นตัวการเลี้ยงนะครับในกระชังแบบกับตาเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับอ๋อเดี๋ยวเราก็ขึ้นเรือไปเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระชังแล้วก็ไปดูปลาเก๋าของจริงๆตัวเป็นๆกันเลยครับผม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนดูแลปลาเก๋ากันดีกว่าครับเราขั้นตอนแรกเราทำยังไงบ้างครับผม
ปลาเก๋านี้ก็ปลาเก๋านี้จะไม่เหมือนปลาอื่นนะครับปลาเก๋านี้จะ3 วันจะกินอาหารทีเพราะปลาเก๋านี้มันจะกินแล้วมันจะไม่ค่อยขยับมันไม่ค่อยขยับ
พักมันก็จะหยุดพัก
มันจะอยู่นิ่งไงปลาเก๋าเนี่ยคือต้อง3
ครับผม
วันกินทีถ้ากินทุกวันนี้ไม่ได้ปลาเก๋ามันตายได้
อืม ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะอยากให้อ้วนให้กินทุกวันเลยไม่ใช่
ไม่ได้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 มันต้อง
ก็ต้องดูลักษณะนิสัยของเขาด้วย
ในรู้นิสัยเขาด้วย
อืม
มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเขาเรียกว่ามันสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น
ครับ
วิธีการเลี้ยง
อืม
และก็หลังๆนี้ก็คือมีประมงเข้ามาแนะนำด้วย
ครับผม
แต่เดี๋ยวเราจะไปดูการให้อาหารปลา แล้วมันจะเดี๋ยวจะมีปลาขึ้น มาให้เราดู
ไปงั้นเราดูกันเลยดีกว่าครับ
นั้นไปกันครับผม
โอ้นี่ประมาณมีประมาณสักกี่ตัวได้ครับ
ไอ้นี่ 100 กว่าตัวครับผม
100 กว่าตัว
ครับผม
โอ้ นี่น่าจะไซส์แบบว่าได้แล้วใช่ไหมครับอย่างนี้
ได้แล้วนี่ได้ประมาณกิโลหนึ่งก็มีครับผม อันนี้ถ้าว่าออกขายก็คือออกขายได้แล้ว
พี่ดุลครับแล้วที่เราได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูครับเราเอามาทำเป็นกี่กระชังครับ
โอ้ยิงเล็กกระชังเนี่ยต่อมาก็32กระชัง
อืม
แล้วก็มันมีเป็นตัวที่เป็นบ้านเป็นที่อยู่ด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ที่เก็บอวนด้วย
ครับ
ก็เหลือไว้ที่เลี้ยงปลานี่ก็ประมาณ10 กว่ากระชัง18กระชัง
คุณผู้ชมครับการพัฒนาอาชีพนะครับและก็พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับสู่ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ทำให้มีความเข้มแข็งนะครับในการประกอบอาชีพนั่นเองครับแต่วันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับติดตามชมรายการดีๆแบบนี้นะครับที่จะสนับสนุนนะครับเกษตรกรนะครับแล้วในสัปดาห์หน้านะครับจะมีกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามชมกันได้นะครับในทุกๆวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวีกับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย 100% ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ